สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ วิชาศิลปะศึกษานะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการวาดภาพเหมือนจริงโดยใช้ดินสอนะครับ ก่อนที่เราจะวาดภาพเราก็ต้องเตรียม นะครับดินสอ 2B นะครับ ดินสอ 2B นะครับใช้ร่าง ภาพที่ต้องการให้มีรายละเอียด ครบถ้วนนะครับ ต่อไปดินสอ 6B หรือดินสอดำ ความเข้มข้นความเข้ม 2B ขึ้นไป ใช้แรงเงาผ้าตามต้นแบบ แล้วก็ 3 กระดาษวาดเขียน ใช้ขีดเขียนวาดภาพและ แรงเงาภาพนะครับ นักเรียนเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยางลบอย่าลืมด้วยนะครับ ดูรูปที่1นะครับรูปที่1นี้เป็น ภาพต้นแบบนะครับ แก้วกาแฟนะครับ พอ นักเรียนดูรูปที่2เป็น รูปร่างที่ใช้ดินสอ 2B นักเรียนมาร่าง รูปถ้วยกาแฟเมื่อกี้จากรูปที่1นะครับ ต่อไปดูรูปที่3นะครับ รูปที่3นี้เป็นการแรงเงาภาพ ที่นักเรียน ร่างเมื่อกี้จากข้อที่2นะครับ นักเรียนแรงเงาให้เรียบร้อย นะครับ ต่อไปดูรูปข้อที่4นะครับ ให้นักเรียนดูภาพที่เสร็จแล้วนะครับ มีเงานะครับมีเงา คล้ายๆกับต้นแบบนะครับ นักเรียนดู ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับครูให้ดูตัวอย่างเกี่ยวกับผลไม้นะครับ นี่เป็นภาพที่ เขา แรงเงาเสร็จแล้วนะครับ เกี่ยวกับผลไม้นะครับ นักเรียนเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ นักเรียนไปทำลงในใบงานที่ครูแจกนะครับ นะครับ พอนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูป ถ่ายคลิปลงในห้องช่างด้วยนะครับ นะครับ สำหรับนักเรียนชั้นป .6 นะครับ ครูก็จบ การเรียนการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ